เริ่มละ
สวัสดีครับวันนี้จะมาสอนการโหลดกระดาษ สติกเกอร์นะครับใน ทุกแบบนะครับที่ ใช้งานนะครับตอนแรกตอนนี้จะเป็นการโหลดกระดาษ แบบไม่ใช้แผ่นรองตัดของงานกระดาษ A4 นะครับซึ่งตำแหน่งของตัว ลูกกลิ้งนะครับก็จะอยู่ตำแหน่งประมาณนี้นะครับสังเกตจะมีช่องเล็กๆตรงนี้ นะครับอันนี้คือตำแหน่งของ A4 แบบไม่ใช้แผ่นรองตัด นะครับผมจะโหลดกระดาษนะครับ แล้วก็กดโหลดนะครับ ครับก็จะประมาณนี้ส่วนตำแหน่งของตัวกระดาษ ก็ต้องดูตรงนี้ด้วยครับว่าตรงไหมนะครับ ถ้าตรงก็โอเคแต่ถ้าไม่ตรงเราก็กด ลูกศรลงแล้วก็โหลดใหม่นะครับอันนี้คือ โหลดกระดาษแบบ A4 ไม่ใช่แผ่นรองตัดนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นการโหลดกระดาษ แบบไม่ใช้แผ่นรองตัดของขนาด A3 นะครับ ซึ่ง จะต้องปรับตัวจับกระดาษตัวนี้นะครับมาตำแหน่งนี้นะครับยก ตัวนี้ขึ้นนะครับแล้วก็ ลากมาตำแหน่งนี้นะครับผม ตำแหน่งนี้นะครับ จะเป็นของ A3 เดี๋ยวผมจะโหลดกระดาษ A3 นะครับก็ ขอบกระดาษก็จะอยู่ตรง เส้นตรงนี้นะครับ แล้วก็กดลูกศรหัวขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวจับกระดาษนะครับก็ วางให้ balance นะครับโอเค อันนี้คือตำแหน่งของ A3 แบบไม่ใช่แผ่นรองตัด นะครับ ต่อมานะครับจะเป็นสุดท้ายนะครับ ก็คือจะใช้แผ่นรองตัดนะครับ ซึ่งแผ่นรองตัดตัวเนี้ย ก็ทั้ง A3 A4 เลยนะครับก็คือเหมือนกันนะครับอันนี้ผมวาง A4 นะครับ ส่วนตัวจับกระดาษนะครับก็จะปรับไปอีกระดับหนึ่งนะครับไป ช่องสุดท้ายสี่เหลี่ยมช่องสุดท้ายตรงนี้ สังเกตนะครับตัวนี้สุดท้ายเลย ซึ่งตัวลูกกลิ้งตัวนี้มันจะตรงกับสี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับ การโหลดก็เหมือนเดิมนะครับก็คือขอบทางด้านซ้ายจะชนเส้นนะครับ แล้วก็แต่เราไม่ต้องดันให้แบบว่ามัน แผ่นรองตัดงอนะครับก็คือเหมือนกับ ลังไว้เฉยๆนะครับแล้วก็กดลูกศรหัวขึ้นเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ ครับ ก็ประมาณนี้ ในการโหลดกระดาษสติกเกอร์นะครับทั้ง3แบบก็คือ A4 ไม่ใช่แผ่นรองตัด A3 ไม่ใช่แผ่นรองตัดแล้วก็ ใช้แผ่นรองตัด A3 และ A4 นะครับ ครับนี่คือวิธีการโหลดกระดาษสติกเกอร์ครับผมสวัสดีครับ